สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์โดยนางสาวนุชจรินทร์ประถมผู้อำนวยการปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์แถลงข่าวผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 โดยในเดือนนี้มีผลการดำเนินงานที่สำคัญได้แก่ผลการดำเนินงานด้านป้องกันการทุจริตและเรื่องที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำพิพากษาเกี่ยวกับการแสดงบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สินปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 เรื่องคำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกำแพงคดีหมายเลขดำที่อม 18 2566 คดีหมายเลขแดงที่อม 2 2567 ศาลมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 ระหว่างผู้ร้องคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติผู้ถูกกล่าวหานายสุรสิทธิ์ธรรมภาษาพิพากษาว่านายสุรสิทธิ์ธรรมภาษาผู้ถูกกล่าวหาจงใจไม่ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินหรือหนี้สินและเอกสารประกอบต่อผู้ร้องและมีพฤติการอันควรเชื่อได้ว่ามีเจตนาไม่แสดงที่มาแง่ทรัพย์สินหรือหนี้สินกรณีพ้นจากตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสักหลงอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช 2561 มาตรา 114 วรรค 2 1 ให้เพิกถอนสิทธิที่สมัครรับเลือกตั้งของผู้ถูกกล่าวหาตลอดไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช 2561 มาตรา 81 ประกอบมาตรา 114 วรรค 3 กับมีความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช 2561 มาตรา 167 ให้จำคุก 2 เดือนและปรับ 8,000 บาทผู้ถูกกล่าวหาให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษนั่นโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 คงจำคุก 1 เดือนและปรับ 4,000 บาทไม่ปรากฏว่าผู้ถูกกล่าวหาเคยได้รับโทษจำคุกมาก่อนโทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้มีกำหนด 1 ปีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 56 หากไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 29 30 ซื่อสัตย์เป็นธรรมมืออาชีพโปร่งใสตรวจสอบได้ Office of the National Anti Corruption Commission Phetchabun Province ข้อมูลข่าวสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ทวัชศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์รายงาน